สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ครูจันมาอยู่ที่เจริญทรัพย์อาหารสัตว์ฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มวัวงามของเสี่ยน้อยค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้ครูจันมาอัปเดตนะคะน้องตูมตามค่ะ หรือว่าเจ้าวตูมตามนะคะ ที่ครูจันเอาลงในเพจบ่อยๆค่ะ ซึ่งตอนนี้หูตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่นะคะนี่ครูจันยืนห่างจากเขามากพอสมควรนะคะ ทีนี้นะคะตูมตามเนี่ยนะคะเป็นลูกชายของมาริโอนะคะ ส่วนแม่ของเขาก็คือแม่ดาวเรืองค่ะ แม่ดาวเรืองก็เป็นยอดอาเซียนบวกมิตรภาพนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันด้วยค่ะว่าตอนนี้พัฒนาการของน้องตูมตามด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 25 เดือนแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็รอติดตามเลยนะคะว่าเร็วๆนี้นะคะ เราจะมีการผลิตน้ำเชื้อแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้องกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะตอนนี้น้องตูมตามกับกำลังกินอาหารอยู่ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ นี่โครงสร้างน้องค่ะ น้องตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ตอนนี้น้องอยู่ในวัย 25 เดือนแล้วค่ะกะสามารถที่สิเทน้ำเชื้อได้แล้วค่ะ นี่นะคะ น้องตูมตามเนี่ยสำหรับครูจันมองว่าเขาหล่อมากนะคะ แล้วก็เขามีเนี่ยค่ะ มีสายเลือดของยอดอาเซียนนะคะ ดังนั้นเนี่ยกระบาลเขาค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะ กระบาลใหญ่เลยค่ะ กระบาลกว้างเห็นไหมคะ กระบาลกว้างหน้าหล่อนะคะดั้งคมนะคะ หน้าหวาน นี่ นะคะ โหหล่อมากนะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ จ้าวตูมตาม จ้าวตูมตามนี่ก็เป็นกล่องดวงใจของพี่น้อยเหมือนกันนะคะ นี่ นะคะ ช่วงนี้พี่น้อยงานหลายค่ะ แล้วก็ขยายกิจการนะคะกับบ่ค่อยมีเวลาได้ ที่แรกเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดน้ำเชื้อตูมตามดอกค่ะ เพิ่นก็เลยว่าสิเปิดแบงค์นะคะ เพิ่นก็เปิดแบงค์ในราคา 300,000 บาทค่ะ แต่ที่นี่พอในเพจของครูจันก็เริ่มมีการสอบถามเรื่องของน้ำเชื้อเขามาหลายๆนะคะ กะเลยคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรงั้นเราก็ทำน้ำเชื้อแบ่งให้เกษตรกรนะคะ ได้เอาน้ำเชื้อไปใช้นะคะนี่ แล้วก็ แว่วๆมานะคะ น้ำเชื้อก็ราคามิตรภาพด้วยค่ะพี่น้องคะ นี่ ตอนนี้น้องกำลังกินอยู่เด้อค่ะ นี่ลักษณะการกินของเขาเด้อค่ะ บางคนเพิ่นก็มีคำถามว่า เอ๊ะงัวหูจังซี่ เขาสิกินจังใดนอนะคะ หูยาวๆจังซี่เขากินจังใดนะคะ เขากินได้ค่ะ พี่น้องค่ะ เขากินได้ นะคะ กินได้ตามปกตินี่แหละค่ะ กินหญ้าเล็มหญ้าก็ได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่อุ้ยกระบาลเขาสวยมากๆนะคะ กระบาลสวยทางเขาดีนะคะ ซุ้มหน้าดีเลยแหละ หน้าหวานเลยนะคะ ปากบนครอบปากล่างค่ะ นี่ใบหู นะคะ ใบหูสวยเลย นี่ค่ะ นี่ ไข่สองใบแยกกันชัดเจนด้วยค่ะพี่น้องค่ะ กระทู้ขาดีนะคะ เขาหล่ออะค่ะ หล่อมากๆเลย ให้เบื้องหลังจักน้อยหนึ่งนะคะ สนอกนั่งตรงนะคะ อันนี้คือหลังเขาค่ะ โหดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ น้องตูมตามนะคะ ฝากติดตามด้วยด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ เกษตรกรค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่น้อยเปิดแบงราคามิตรภาพค่ะสำหรับน้ำเชื้อนะคะ ส่วนผู้ใดสนใจนะคะ อยากได้น้องตูมตามไปพัฒนาต่อเด้อค่ะก็สามารถติดต่อพี่น้อยได้เลยค่ะ เบอร์ของพี่น้อยนะคะก็คือ 083 083 555 4456 ค่ะ ถ้าคุณจันจำไม่ผิดนะคะ 083 555 4456 นะคะ เบอร์ของพี่น้อยนะคะ นี่โหหล่อมากนะคะ สีก็ดีค่ะพี่น้องคะสีแบบเม็ดสีดีมากๆเลยนะคะพี่น้อง นี่ โอเคค่ะ โอ้ยสุดหล่อนี่เอาหัวขึ้นพอดีเลยนะคะ โหเท่มาก สุดหล่อนี่เท่มากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะเขายืนสวยเขาสง่าเขาดูเท่มากๆเลยนะคะ นี่ ดูรวมๆแล้ว มีเสน่ห์โดนใจมากๆเลยค่ะสำหรับน้องตูมตามนะคะ โอเคค่ะคุณจันก็ฝากน้องตูมตามไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนำเด้อค่ะ เดี๋ยวรีดน้ำเชื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณจันจะมา แจ้งโปรโมชั่นให้ฟังนะคะ เพราะว่าราคานะคะ ราคาน้ำเชื้อนี่ก็แบบซุปเปอร์มิตรภาพเลยล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ